ว่าถ้าเป็นแบบคนทั่วไปอะถ้าเป็นแบบคนทั่วไปไม่ควรให้เลี้ยงนะดิฉันว่ามันอันตรายโดยเฉพาะบ้านที่แบบเป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านที่ไม่ต้องเป็นบ้านจัดสรรเราเป็นบ้านที่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้มีระบบการดูแลที่มันปลอดภัยอย่างเงี้ยมันอันตรายมันอันตรายไปเลี้ยงได้ไงงงกันนะปลาได้มาแล้วต้องใส่เวฟก่อนกินใช่ไหมคุณคิม ปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็ทานได้ทันทีแต่ถ้าอยากทานอาหารร้อนๆก็แนะนาให้อุ่นแต่อุ่นแป๊บเดียวพอหน้าปลาสุกแล้วชิ้นใหญ่มากนี่ให้ดูชิ้นใหญ่มากปลาชิ้นใหญ่มากจริงๆเนี่ยให้เทียบกับหน้าเลยกดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยะะปลาอินทรีแดดเดียวอ่าสั่งในทิกตอกนะส่งไวนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณทุกคนค่ะกดตะกร้าเลยค่ะขอออ,อเดอร์แรกนะคะออเดอร์แรกให้หน่อยค่ะแม่ไป ขอออเดอร์แรกให้หน่อยนะคะเปิดบินให้หน่อยไปขึ้นทอดยี่สิบหกแล้วปลาอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จสําเ็จรูปพร้อมทานนะคะไปเปิดบินให้หนูหน่อยเปิดบินให้หนูหน่อยไปเปิดบินให้หนูหน่อยหมายถึงปลาเหรอคะโอ้ยกรตะก้าให้หนูหน่อยนะไปแม่ไปขอตะก้าแรกนะหนึ่งพันสองร้อยท่าน หนึ่งพันสองร้อยท่านขอตะกร้าแรกนะคะปลาอินทรีแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มนะปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมรับประทานนะจ้าปลากดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยออเดอร์แรกมาแล้วขอบพระคุณจ้าออเดอร์แรกมาแล้วขอบพระคุณจ้าหมายถึงปลาเหรอคะสิงโตตอนเด็กเดกก็ดูน่ารนะักแต่พอโตมาแล้วมันอันตรายใช่ใช่ มันเป็นสัตว์ดุร้ายแล้วพลังมันเยอะพลังมันเยอะสัตว์พวกนี้โอ้โหอย่าว่าแต่ถึงโตเลยเลี้ยงหมาพันดุดุนะถ้ามันดุขึ้นมามันยังแบบมาเวลามันกัดมันกัดคนแปลกหน้าเอยอะไรเอยนะบางทีมันบาดเจ็บสาหัสเลยนะพวกแบบพวกหมาพวกพิษบูพวกนู่นพวกนี่อ่ะนี่ไม่ต้องพูดถึงสิงโตเลยซึ่งมันมีทั้งแรงกัดและมีพลังมหาศาลนะโอ้หน้ากลัวเลี้ยงได้ไงมันไม่เชื่องหรอก สัตว์พวกนี้มันไม่เชื่องหรอกคะมันมีสัญชาตญาณสัตว์ตปา่ามันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่ากดตะกร้า,รกรกานะคะสั่งปลาอินทรีแดดเดียวไปทานกันก่อนนะคะคุณพี่จ๋าไปร้องเพลงค่ะสั่งแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะอุดหนุนหน่อยเนี่ยทอดใหม่ๆเลยอันนี้เป็นแพ็คใหม่ๆที่เพิ่งเอามาเลยแดดเดียวทอดเหศเสร็จสาเร็จรูปพร้อมทานค่ะสวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านสวัสดีค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณค่ะขึ้นทอดสามสิบสองแล้วนะ ไปคุยกันเม้ามอยกันไปยามบ่ายแล้วก็อุดหนุนสินค้าด้วยขึ้นทอดสาบแล้วค่ะยอดขายเก้าร้อยหกบ้านแล้วไปขอสักหนึ่งพันบ้านในต่อตอนะคะกับปลาอินซีเด็ดเดียวแพรลี่ทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมทานทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมทานทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมทานเออนะปลาสี่ร้อยยี่สิบเก้าสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่ร้อยี่สิบเก้าบาท,บาทกดตะกร้าได้เลยสั่งเมื่อวานได้วันไหนจ๊ะสั่งในไหนคะ ตังแล้วจ้าขอบคุณค่ะปลาให้นึ่งบ้านหนึ่งใจกันไปนะคะนหนึ่งพันสองร้อยท่านเนี่ยมาละเข้ามาแบบเข้ามาดูเข้ามาชมการอ่าสามบ้านและช่วยกันสามออเดอร์้วคะก็ขายไปอย่างเงี้ยละค่ะคุณขาปลาอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมทานเออปลายติ๊กตอกส่งวันนี้ค่ะถ้าสัาง่งเมื่อวานวันนี้ส่งค่ะเด็กแพ็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เข้ามาเอาพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลส่งไวนะคะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เฉพาะในต่อๆได้ยอดออเดอร์150บ้านได้โคตา้าไม่ใช่ยอดออเดอร์ได้โคตาหนึ่้าสิบบ้านทั้นั้นใครอยากได้ปลาอินทีแบบพี่ทานเร็วให้สั่งจากใน t ิก t o อกนะจ๊ะเก็บเงินปลายทางไม่ได้จ้าแม่เพราะว่าส,สินค้ามันเสียหายเพราะว่ามันเป็นสินค้าพร้อมรับประทานมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เป็นของที่มันแบบที่มันแบบตีกลับมาแล้วมันอยู่ได้อะนะอันนี้ก็ขอ,อนิดนึง ขายของกินที่มันพร้อมทานแบบเนี้ยมันมีถ้ามันมีคนแบบไม่รับสินค้าสินค้าตีกลับปุ๊บเสียทันเสียเสียทันทีเลยดิฉันไม่สามารถเอาไปขายต่อได้แล้วนะปลาส่งไปส่งมาส่งกลับสินค้าเสียหายฉะนั้นถ้าไม่ลำบากลำบากเกินไปก็ก็ช่วยกดตะการก้าหน่อยนะคะสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านจา้ะและขอบคุณสําหรับสามหมื่นห้าพันใจในตอนนี้นะจ๊ะบ่ายสองกดตะการ้าได้เลยห้าบ้านหกบ้านมาแล้วออเดอร์ขึ้นเร็วนะ ยอดขาย900กว่าบ้านแล้วนะคะในตอตอขายเองคนเดียวด้วยนะจ๊ะบอกแค่นี้แหละเออว่าถ้าไม่อร่อยจริงไม่ขายดีขนาดนี้นะจ๊ะในต่อตอกฎก้าได้เลยปลาอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานจ้าพร้อมทานสะดวกดีใช่ไม่ต้องไปอุ่นไม่ต้องไปเวฟถ้าพี่จะอุ่นนะคะแนะนําให้ใส่ไมโครเวฟหรือหม้อละหม้อไร้ไรนะ้ํามันได้หมดเลย หรือจะไปทอดซ้ําก็ได้แต่ย้ําว่าปลาสุกแล้วร้อเปลาสุกแล้วร้อยอไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทนันได้ทันทีสะดวกสบายเหมาะสําหรับคนอยู่ออฟฟิศคอนโดห้องแถวห้องเช่าที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะอันนี้ไม่ต้องไปลําบากเลยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็อร่อยด้วยเป็นเมนูที่จะทําให้คุณพี่แบบเจริญอาหารเจริญอาหารนะคะบอกก่อนแค่นั้นแหละอืมนะ าปอ่ามาแล้วค่ะอีกหนึ่งออเดอร์หกบ้านแล้วนะคะหกบ้านเจ็ดบ้านแล้วแม่มาคุยกันได้นะคุยกันได้นะเมื่อกี้เหมือนที่มีคนถามเรื่องครูนะ่าเศร้าใจเหมือนกันนะเศร้าใจเหมือนกันนะกรณีเรื่องครูทําร้ายเด็กครูเองก็ต้องมีวุฒิภาวะแต่ครูยังไม่มีวุฒิภาวะเลยอะแล้วก็เป็นครูครูวัยรุ่นด้วยเป็นครูวัยรุ่นอืมนะไม่ควรให้เกิดไม่ควรให้เกิด มันหมดยุคแล้วกา,การใช้ความรุนแรงในการอบรมต่างสอนน,น,นะคะดิฉันรู้สึกถ้ามันสมควรแก่เหตุไม่มีปัญหาหรอกนะแล้ววิธีการสอนเด็กมันวิธีการสอนเด็กด้วยการทําโทษมันทําได้หลายอย่างฝึกเขาสอนเขาเหมือนสมมติว่าเออเราเห็นว่า,เ,าเด็กคนนี้ชอบมีพฤติกรรมแบบมือไวชอบชอบหยิบของหรือขโมยของโดยไม่ขอก่อนอย่างเงี้ยวิธีใช้จิตวิทยาในการสอนเด็กก็คือต้องสอนให้เขารู้ว่าถ้าอยากได้อะไรหนึ่งต้องขอหรือถ้า อยากได้ก็ต้องแบบว่าอะไรอ่ะทํางานแลกเอาก็ให้เขช่วยงานเล็กๆน้อยๆให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าคุณอยากได้ของของคนอื่นนะคุณก็ต้องแบบทํางานถึงจะได้อย่างนี้หรือไม่ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กเกินไปก็ต้องแบบต้องขอก่อนต้องอะไรก่อนอืมนะเออ แกซองกินชิ้นเดียวแล้วจะเก็บไว้อีกต้องทํายังไงใส่ตู้ยเย็นได้เลยค่ะแบ่งทานได้เลยก็คือพี่ตัดพี่ตัดซองอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตัดซองใช่ไหมพี่ก็เอาออกชิ้นหนึ่งแล้วพี่ก็พับเก็บไม่มีกลิ่นนะคะไม่ต้องกลัวไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะไม่ต้องกลัวเลยปลาหอมมากใส่ตู้เย็นแทบไม่มีกลิ่นเลยเก็บในซองแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็พับมุมพับมุมแล้วพี่กาวใส่ไว้หรือถ้าใครมีกระอับมีกระปุกมีกระอับบ้านดิฉันเรียกกระอับ มีกระอาบใส่พี่ก็เอาปลาแกะออกทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่กระอับไว้กระอาบที่มันเก็บกลิ่นเนะี่ยเวลาใส่ตู้เย็นควรมีนะควรมีนะเวลาใครที่แบบเก็บของในตู้เย็นนะ่ะควรมีกระอาบสหรับแยกของเพื่อไม่ให้ตู้เย็นมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แยกผักใส่อันนี้เนื้อสดโดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นพวกเนื้อสดหรือว่าเป็นเป็นเนื้อที่ปรุงแล้วทอดแล้วแต่ทานไม่หมดอะไรไม่หมดอย่างเงี้ยก็ใส่ เก็บไว้แล้วก็แบ่งออกมาทานได้อะไรได้ก็จะประหยัดเงินนะสี่ชิ้นเนี่ยถ้าคนเดียวดิฉันว่ากินได้สี่มือ้อเพราะชิ้นใหญ่มากจริงๆชิ้นเท่าฝ่ามือเลยนะดิฉันขายของเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะตรงปกไม่จกตาชิ้นเท่าฝ่ามือเลยชิ้นเท่าฝ่ามือจริงๆชิ้นใหญ่เอานี่สี่ชิ้นนะเท่ากับหน้าดิฉันนะ <c oughs> เนี่ยเอาให้ดูเลยเนี่ยว่ามันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆมันใหญ่จริงๆขายของคือไม่เอาเปรียบหรอกลูกค้าได้ไปมีแต่บอกว่าชิ้นใหญ่ คุ้มมากสั่งแล้วต้องสั่งอีกบางคนสั่งตีรอบห้ารอบสั่งให้แม่ทานให้ยายทานให้คนที่บ้านทานอยู่ได้เป็นเดือนนะคะอยู่ได้เป็นเดือนกดตะกร้า,านะคะกดตะกร้า,าเลยสิบเ็ดบ้านแล้วขอบคุณค่ะแป๊บเดียวสิบกว่าบ้านแล้วแป๊บเดียวสิบกว่าบ้านแล้วค่ะอืมถือว่ารวดเร็วขอบคุณคุณย่าน้องเจเจนะคะขอบคุณสําหรับดอกกุหลาบค่ะส่งของขวัญให้ได้นะคะอืม ใจดีก็ส่งของขวัญมาแต่วันนี้แดดช่ำมากแดดแบบเป็นมิตรกับปลามากเลยวันนี้โอ้ยตกักตักปลาคือแบบว่าแห้งเร็วแห้งไวอะ่ะวันนี้ทอดเยอะด้วยนะคะวันนี้ทอดประมาณหกร้อยออเดอร์ทอดเยอะสี่ชิ้นถุงละสี่ชิ้นมันเป็นเงินอะไรสี่ชิ้นถุงละสี่ชิ้นมันเป็นเงินกี่บาทสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ 429บาทค่ะที่กรุงเทพไม่มีแดดเออเมื่อวานฝนก็ตกเมื่อวานที่ไปบุรีรัมย์ฝนตกทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามาตั้งแต่9โมงฝนตกจนถึงบ่ายโมงออกจากกรุงเทพก็ยังมีปล่อยๆอ,อยู่นะพอมาพ้นไปโคลงโคราชแล้วฝนถึงหยุดฝนตกชําเลยเมื่อวานฝนก็ตกรสชาติอร่อยค่ะรสชาติมันจะเหมือนเรากินแบบปลาปลาทอดน้าํปาปลาปลาอินทรีย์มันจะเป็นปลาที่มันมีเนื้อเนื้อปลามันจะหอม เนื้อปลามันจะหอมมีความอร่อยโดยตัวของเนื้อปลาอยู่แล้วนะคะเนื้อปลาอินทรีใครเคยกินปลาอินทรีจะรู้ว่าปลาอินทรีจะเป็นเนื้อปลาที่มันมีความหอมอร่อยกดตะกร้านะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านกดตะกร้าเลยปลาขอหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้านใครใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมทานไม่ทานเองก็ไปไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณพ,ณพี่คุณป้านนะ้าอาทานได้เลยขอบคุณทุกคนนะคะเช่วออุดหนุนด้วยแม่ค้าก็ต้องขยัน ตอนนี้แม่ค้ขาขยันนะคะเอามาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วสิบสองบ้านแล้วตอนนี้ขออีกแปดบ้านค่ะขออีกแปดบ้านอีกแปดบ้านนะคะมาเลยอีกแปดบ้านจ้าสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่รีวิวค่ะป้ายช่วยกันนะแม่นะ้าช่วยกันนะป้ายกดก้ากตก้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านคุยได้นะคะชนคุยได้เล่อยไปแชฉกันไปเราสั่งแล้วนะจ๊ะอร่อยมากเมื่อคืนถึงบ้านกี่โมงตีสองค่ะตีสอง ก็ขับมาเรื่อยๆ,ๆเนี่ยกวย,ยตาม,มันจะไม่ไหวมันก็นแต่มันก็ขับได้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเราจะนอนในรถก็ไม่กล้านอนก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนมันเพราะว่าเดินทางตอนดึกเดินทางตอนดึกเดี๋ยวบางทีมันจะอาจจะมีแบบแบบจังหวะช่วงที่มันแบบเคลิ้มๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยช่วยดูทางดูอะไรทางก็มืดแต่ก็ถึงบ้านได้โดยสวัสดิภาพ400รอยกรัมค่ะ400รอยกรัมค,ค,ค่ะคุณพี่ กดตะก้าได้เลย400กรัมนะคะจะได้ปลาอินทรี4-5ชิ้นนะคะน้ำหนัก400กรัมปลาขายตามน้ำหนักนะคะไม่ได้ขายตามจำนวนชิ้นปลาขายตามน้ำหนักนะคะไม่ได้ขายตามจำนวนชิ้นสนใจกดตะก้าได้เลยจ้าสนใจกดตะก้าได้เลยจ้าสนใจกดตะก้าได้เลยจ้าอ้าวถามอีกแล้วเจนี่เมื่อกี้บอกแล้วว่าถึงตีสองถามซ้ำซากอีกแล้วกดตะก้านะคะอยู่ในตู้เย็นเก็บได้หนึ่งอาทิตย์อยู่ช่องฟิตเก็บได้หนึ่งเดือน เออปลายทางไม่มีสนใจกดตะกา้าหนึ่งพันหนึ่งรอยท่านกดตะกา้อาอ่ะสเจ็ดคนได้สั่งสินค้าอู้สิบเจ็ดคนแล้วแม่วายสิบเจ็ดคนแล้วว่าออเดอร์ขึ้นเร็วจังวา,ว,าวาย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 กดตะก้าเด้อไปอ่ะดูที่หนึ่งร้อยบ้านจะได้ไหมเออน้ำจิตน้ำใจไม่ตีใจดีกดตะกา้าแค่นี้แหละ <c ười> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะติดตามขึ้นฮอตแปดสิบหกแล้วนะเอาไปอินซรีไปทานกันจะ้ะแม่จ๋าไปชีวิตแม่ค้าขึ้นฮอตแปดสิบเก้าแล้วขึ้นฮอตเก้าสิบแล้วมาใจดีกดกร้าได้เลยนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เพิ่งสั่งมาอร่อยมากรอหมดก่อนนะคะคุณแพรลี่ขอบพระคุณค่ะนี่การันตีโดยคุณพี่ท่านนี้อูใส่ชุดสวยจังนี่ใส่ชุดสวยมากเนี่ยกดก,ก้านะคะส่งส่งส่งหมดเชียงรายประมาณสามวันค่ะสามวันสองสามวันได้ของแล้วสองสามวันได้ของแล้วแม่เอ้ยกดก,ก้ากดะก,ก้า กดตะกร้าอืมปลาคนละหนึ่งบ้านคนละหนึ่งออเดอร์หนึ่งพันท่านหนึ่งพันท่านขอจอขอใจให้ด้วยนะคะขอสักห้าหมื่นใจตัวนี้ตอนนี้ได้สี่หมื่นกว่าใจแล้วกดตะกร้านะคะปลาอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จสําเร็จรูปพร้อมรับประทานสนใจกดตะกร้าได้เลยจ้ะสนใจกดตะกร้าได้เลยจ้าสิบเก้าบ้านแล้วคะ่ะโอ้จะยี่สิบออเดอร์แล้วแป๊บเดียวว่ะขอบคุณทุกคนเลยนะมีกําลังใจมาก ขอบคุณทุกคนที่เอนดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เอนดูนะคะที่ฉันก็อยู่ได้เพราะว่ามีลูกค้าเอนดูนี่แหละค่ะหนึ่งพันท่านป่าหนึ่งพันท่านสั่งเรียบร้อยแล้วรอชิมขอบพระคุณค่ะจะคนละหนึ่งบ้านนะคะแล้วก็พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในเด็กๆก็ทอดปลากันฉ่ำทอดปลากันทุกวันทอดชำ่ำอะไรชำ่ำ สนใจกดตะกานะคะสนใจกดตะการนะคะเพิ่มสินค้าหมายเลขหนึ่งลงในตะก,การแล้วจะออกพรรษาแล้วค่ะทุกคนอีกไม่กี่วันเดี๋ยววันออกพรรษาก็จะไปทําบุญนะคะออกพรรษาก็จะไปทําบุญทําบุญออกพรรษาไปตักบาตรกันตอนเช้าทําบุญตักบาตรศึกมาก็ไม่ได้ห่างเหินกับบุญกับทานนะคะทุกคนก็ยังทําบุญทําทานกันอยู่กดตะกานะคะขอบพระคุณค่ะออกพรรษา ออกพรรษาตักบาตรตักบาตรออกพรรษาวันที่ตักบาตรออกพรรษาตักบาตรออกพรรษาวันที่แปดค่ะออกพรรษาวันที่วันที่เจ็ดแต่วันเทโวโลหณะวันที่แปดพระท่านจะประวารณนาออกพรรษากันวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วก็ตักบาตรเทวโวตามความเชื่อที่ว่าพระพุทธเจ้าไปอันนี้นะคะ ระวัทธเจา้าไปแสดงธรรมโปรดพระมารดากดจาก้านะคะขอบพระคุณค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีจา้า หนึ่งท่านสวัสดีจ้าสนใจกดกร้าได้เลยนะคะสนใจกดกร้าได้เลยกดกร้าและชำระเงินนะคะขอบพระคุณค่ะยี่สิบบาทโอ้ขึ้นฮอตขึ้นฮอตขึ้นฮอตหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วว่าขึ้นฮอตหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วอ่าเร็วมากถือว่าเร็วมากสนใจรายละเอียดสนใจอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าสอบถามได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าสอบถามได้เลยนะคะนี่อีพวกที่ให้เอาไอเดีเนี่ยลงไปหาแม่มึงในมึงในหลุมเลยไะเออเนี่ยมอพวกมอชอทั้งหลายต้องเอาลงหลุมให้หมดกดตะกร้าเท่านั้นไม่มีไปทางช่องทางอื่นขออะไรนะขายปังปังสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะคุณแพรลี่ขอบคุณค่ะปีนี้แฮปปี้มากปีนี้แฮปปี้มากวันเกิดแต่ดิฉันเป็นคนไม่อะไรอยู่แล้วนะทุกคนดิฉันเป็นคนไม่ ไม่คิดอะไรเยอะไม่คิดอะไรเยอะนะวันเกิดมันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งของเรานั่นแหละมันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งมันเหมือน, <Yeah. S 1> นเหมือนวันทั่วไปนั่นแหละแต่การมีวันเกิดประโยชน์ของการมีวันเกิดคือไรปรากอประโยชน์ของการมีวันเกิดก็คือมันทําให้เราได้ตระหนักว่าเออเนี่ยมันครบรอบอีกปีหนึ่งแล้วนะที่เราได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ตั้งแต่เราแบบลืมตาขึ้นมาแล้วกว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ย มันก็ให้คติธรรมเราว่าเออในแต่ละปีในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างผ่านการใช้ชีวิตมาในแต่ละปีเนี่ยมันทําให้เราได้แบบย้อนกลับไปมองดูว่าอ่ะในแต่ละปีที่เราแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยชีวิตเราที่มันตัวเลขมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าร่างกายสังขารมันเสื่อมถอยลง วัยยะมันแปลว่าความเสื่อมนะคะวัยยะมันไม่ได้แปลว่าความเจริญคําว่าวัยหรือวัยยะวัยยะมันแปลว่าความเสื่อมถอยการที่เรามีอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยในทางธรรมเนี่ยมันแปลว่าเรามีอายุอยู่บนโลกนี้น้อยลงน้อยลงฉะนั้นเราก็มันเกิดปีหนึ่งมันก็เป็นรรมนุสติให้เราได้ทีหนึ่งให้เราแบบมาคบคิดมานั่งคิดมานั่งพิจารณาว่าเออการใช้ชีวิตอยู่ของเราเนี่ยในแต่ละปีมันคุ้มค่าแค่ไหน ได้ทำประโยชน์เพื่อตนเพื่อคนอื่นพังพร้อมสมบูรณ์